กูคือบ่เห็นมึง
สิบ
ลงเลย
จ่ายวะ
ยัง
เซ็นไว้
เวทีซีผู้
ร้านแลก
เซ็น
จ่าย
ร้านแลกเปลี่ยนน่ะนะสิหกสิบปลายแต่แบบตามท้องตลาดตาม
ไว้ โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน
ปั๊มน้ำมันยังให้หกสิบถ้วน
หญิงสาวนับร้อยนับพันทยาได้
จักคนทำมึงกินจนบ่รู้เรื่อง เหมือนเลิกเลิกเลิก
แล ให้ฉันงามดังนางบุษบา
เขาเจ้ามา
เอามาส่งแล้ว
ดวงตาให้สุขใส
ตะกี้นะเฮานะว่าสิซอยน้ำคิดไปคิดมาแล้วก็ว่าอั่นซอยเป็นเงินเอาดีกว่าจะได้ไปเฮ็ดหยังก็แล้วแต่นะ
ซอยเงินน่ะก็ดีเพราะว่าเราซื้อของ
อืม
งานงานแบบมันทำงานสร้างอะมันจุกใส่เปลือง
มันกระจุกกระจิกน้อยเนาะ
สวัสดีค่ะ สบายดีตอนสายๆจักหน่อยนะ
สวัสดีค่ะลงมาพัก
สบายดี
เจ้าค่
ผ่อนพี่น้องเอ้ย
จ้าสบายดีพี่น้อง
ะ พบพอกับอมราราชินีต้องทุกค่ะสวยรวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดวีวีมีตุ๊กตาบรายสุดท้ายถวย ลงมานั่งอยู่เถียงนาพี่น้องสัญญาณก็ดีแล้วก็บรรยากาศก็ดีเจ้าค่ะ
ลงมาพักผ่อนสักหน่อยลงมาโหลดคลิปกัน
มาซ้อมล้อมปอมปีบเบิ่งว่าแม่ใหญ่สิอยู่ตั้งอยู่หม่องใดนะมื้อวันอาทิตย์
อยู่
นี่นี่ก็ไม่ใหญ่นี่
สรุปแล้วนะ <laughs> แม่ใหญ่นี่ก็สิอยู่เถียงนี่แหละค่ะนี่นางอยู่นี่เถียงนี่แหละค่ะ
ยามฉันเงาเงาฉันนั่นน่ะฉันก็
เดี๋ยวแม่ของนางอ่ะนางก็สิไว้อยู่กลางกลางทุ่งพี่น้อง
มันมีทางลงไป
มีมีทางรถไถลงมานี่
ทางรถไทย
กลางทุ่ง
มันว่าใส่รถไทยลงจะเป็น
สิไว้อยู่กลางทุ่งเลย
ประโยคกลางถงเลยดี มันเป็นจ่อเหรอ
มาอยู่กลางทุ่งแล้วก็
เอาธาตุเอาไปนี่ธาตุให้สนิทนะ
อันนี้มีถาดเป็น
อันนี้ก็น้องเล่าเอื้อยเล่า
อืม
อยู่นี่นี่
อืม
เฮ็ดถาดก็สิมาไว้นี่แม่นบ่
เรียงมานี่แหละ
เออไม่ให้เรื่องกันละ
เรียงกันอยู่นี่แหละ
อ๋อสิมาไว้หม่องนี้พี่น้อง มาไว้ตรงนี้ก็สินี่แหละหม่องนี้แหละหม่องห่มต้นอันนี้แหละ
อืม เท่านี้แหละ
หลายคนก็อาจสิบ่เห็นบ่เอื้อโดนเติบแล้ว
<laughs> ยังอยู่ยังอยู่
ไปหลบมุมอยู่แจ
ป๊
ช่วงนี้
ใดเตียง
าดได้แขวสองชั้นมาบัดทีนี้
ติดแขวเหล็ก เขาว่าไปใส่ลวดมา น้ำมักจับ
มันบ่
มึงไปอยากใส่แบบไหมล่ะ
มันกินยากอยู่บ่เฮ้ย
อยากใช้อยู่อยากใช้คนละ
กินยาก
เจ็บบ่
สี
ได้ถอยได้ถอนแขวบ่
ไปใส่สิ
ได้ถอนเขาเจ้าอะ
ถอนจากเล็บเธอ
บ่กูเห็นเขากินข้าวกันยังลำบากเลยบ่อยาก
อันนี้บ่ทันได้ถอนมันบ่
กินข้าวยาก
เฮ็ด
อันนี้บ่ทันถอนบ่
มันกระชิด จะว่างามหรือจัก
แขวกกเราถอนเบิดแล้วแต่ว่า
อ๋อ
ไปบ่
ยังตรงนี้
ไปดัดฟันจะว่างามหรือจักนะ
ห้าพันบ่
เริ่มต้นห้าพัน
เริ่มต้นห้าพันผ่อนจ่ายเดือนละ
เดือนละพัน
เดือนละพัน
จาก
ดอกรุดดอกดิดกันเนาะก็แบบ
ดอกรถก็ไปติด
ห้าร้อยบ่
เพิ่น คันดอกใหญ่
คือว่าแสนหนึ่งหรือสองแสนนี่ดิ
ดอกน้อยน่ะสิบ่แพง
ฮะ
ดอกละแสนสองแสน
ดอกมันน่ะ
ดอกน้อย ถ้าดอกใหญ่ดอกเหง้านี่ ดอกละห้าร้อย
อืมดอกน้อยข้างหน้า
นางเอาแพงนะเพราะว่า เพราะว่าดอกใหญ่นี่มันราคาสูง มันมีสปริงมีหยังพร้อมเดะ
ขาแค่ต้องปากขาลวด
อืม
ขาติด
เริ่มต้นเดะ
แขคือเรื่องแม่นไปกินขี้มาติอีอำมาลา
แต่ว่า แต่ว่า ที่คลินิกตัวนั้นโอเคนะ เพราะว่ามันสะอาดแล้วมันก็ดูแบบ คือทางไทยนี่
อยู่เทิงพุ่นน่ะเทิงพูนเออหอยหมองเคยลอยไปเห็นนะหมองเขาบอกลอยเพศนะ
หัวลงกง จักคลินิกหยังบ่บ่รู้กัน
นั่นแหละ
หวยลูกโป่งอยู่ทางใด
ตัดฟัน
เคยไปแล้วไปช่องเทื่อละ
นี่นี่นี่
ทางใดทางใด
ว่าจะไปอุดฟันอยู่กินยังกะค่าแขวให้เนาะ
นี่นี่
บ่หวยลูกโป่งแล้วมันอยู่ทางใด
อยู่ทางขวามือสมมติว่าเขาเข้าไป
อยู่ขวามือ
เดี๋ยวขึ้นไปเบิ่งนะงานกับพี่น้อง
ตรงตรงก้อนจะเข้าหวยลูกโป่งเลยแมันบ่
ขึ้นไป
อืมเนาะเส้นหัวลงกลมเลย
ให้เฮ็ดก็แกกซอยเขาเจ้าก่อนจะค่ะค่ำๆ
ตีไปไอ้เวียดจ้ะ
คลินิกแข
จักหน่อยพุ่นละจึง
คลินิกเวียด
วสีบุญญา
สิได้เมื่อจ้า พี่น้องตกลงก็คือ
อยู่ไทยก็เห็นแต่อันนี้อ่านอ่านแต่ว่าตอนมันเสาร์
พ่อใหญ่สอนสิแท้หัวเด้อพี่น้องต่อไปนะคะ
แพ้แล้ว
นางจะเป็นอีโลนซ่านะคะ อืม
เออ
กูก็เพอว่าโอ้ยสิบวชชีชงกูสิได้มาทันบ่ล่ะ
ก็ย่าแล้ว ทานมึงต้องทาน
วันอาทิตย์อะ นางก็ติดงานนะติดงานลงทานอยู่นาห้อยปังนะ
ครับ
ก็เข้าเริ่มบวชกับสิเนาะเที่ยงด้วยเนาะ
ประมาณเออ
แม่
สันเข่าแล้วเด้
เที่ยง
ลงบ่ายสอง
สันเข่าแล้วพอดีทั้งผู้กันแล้ว
ล้างเพนน่ะล้างเพนแล้วก็บวช
ลงทานนางอยู่นาห้อยปังกันแล้วพูดแล้วก็สิมาพี่ต่อนะคะ
ให้เจ๊เจี๊ยบปลูกตะไคร้เด้อ
นะ นางก็สิแท้หัวนะคะ
ฮะ
นางก็มีแม่คนเดียวจ้า
ให้เจ๊เจี๊ยบปลูกตะไคร้ยายฝนตก
แม่นผู้ใดก็มีแม่บังเกิดคนเดียวเลยนะจ้า
วิทย์นั่นแหละมันตกมาลายมือแล้ว
วิทย์แล้ว
อันพระคุณแม่นับพระนา เกินกว่า ยากค่าไหน พระสุธาที่กว้างไกล ยังไม่ เท่าแม่นี้ รวมแผ่นฟ้า มหานาที พระคุณแม่นี้มีมากเสียยิ่งกว่า
อุ้ยมึงจะโลง
<laughs> นางอยากหาย <laughs> เอาเฮ้ย ลองนะอภัยหนูหนู
ฮะ
ซ้ำเขาสิหายนางน้ำตาแดงนะพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยอยู่ไทยก็อ่านอ่านอันนี้แต่ว่าไปก็ร้องเพลงแล้วก็อ่านไอ้ประวัติอ่านในแห่งกระเสาแต่ว่า
น้ำตาพันหน่วยเนี่ย เนาะ
อืมมันไม่ค่อยตอนเขาอ่านประวัติตอนเขาไอ้ ห้องเพลงอะไรแล้ว
เป็นลำมันนะบอก
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมชาตินะพี่น้องบ่
ถ้าเราจุดบ่ฟัง
มันก็แม่นอยู่มันก็เรื่องธรรมชาติอยู่แต่ว่าเราก็
มีไผอยู่คำผ้าดอก จนรวยๆก็ไปที่เดียวกัน
ขนาดเราเตรียมใจขนาดนี้เลยเนาะมันก็ยัง
ตอนพ่อ
เศร้านะ
ตอนพ่อนางเสียนะพี่น้องบ่มีผู้ใดเสียน้ำตาจักคนเลยพี่น้องนะ
มันอดบ่ได้เลย
บ่มีไผหายจักคน เพราะว่าเว้ากันแล้วต้องแข็ง
อดแต่มันก็อดบ่ได้
จิตใจต้องแข็งบ่ไผบ่ให้ไผห้องให้ แบบว่าบ่อยากให้พ่อคิดนำนี่นะไปแล้วก็ไปดีไป บ่ได้ ให้ห่วงลูกห่วงหลานคันให้นำก็เพิ่นว่าย้าน พ่อแม่อันคิดนำเป็นห่วง
ก็มีบ่ มันอดบ่ได้ดอก
เพิ่นไปบ่สบาย
คนน่ะ
คนก็ยังบ่หลายดอกพี่น้องก็ยังประมาณส่ำนี้เนาะ
นั่นก็ตอนนี้แหละคนมันมา
ช่วงเย็นก็จะเฮ็ดหยัง
พระเจ้ากำลังคั่วเป็ด
เขาเจ้าเฮ็ด
เริ่มเฮ็ดเป็ดเนาะมื้ออื่นก็น่าจะเป็นหมู
เป็ดเฮ็ดเป็ด มือกับมือฉันไปเบิ่งมาแล้ว
มือมือลงเลยค่ะ
มือลงก็ บ่รู้ก็ต้องไปเรื่อยๆ
เนาะ ขาสัตว์น้อยก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ
ฉันบ่อยาก
บ่อยากเอาสัตว์ใหญ่เอาปลาเอาหยังไปแล้วก็แล้วเป็นปลาเป็นหมูก็ทอดจังซี่นะเฮ้ย
อันใหญ่ น่าจะเป็นป่าหมูนี่แหละ ประมาณนี้แหละ
เออ มันกินแซ่บกว่าเด้อ
สัตว์ใหญ่น่ะคือสิ
มันโอเคกว่าแบบทอดปลาทอดหมูจังซี่นะ
สัตว์ใหญ่น่ะคือสิบ่ทันอันนั้นหรอกคือแหละมาแจกแล้ว
หมูกับช่วงนี้ก็ถือว่าถูก
ถ้าสัตว์ใหญ่ฉันก็บ่อยากพร้อมเด้อ งานพ่อฉันน่ะแจกแจกหรือหยังก็บ่เคยเอาสัตว์ใหญ่
แล้วก็หมูมีแต่
แบบเผ็ดเลยอะจอกมาแจกแต่หลายอย่างอะเนี่ย
หมูปลา อ้าวหันไปยัง
โดนๆจะได้ออกซ่องเทื่อหนึ่ง
เนาะ
หันไปดังเด้อ
กินไป
เฮ้ยแต่รูปยังบ่ทันได้เนาะ
ลูกกับท่านมา
รูปบ่ทันมานะคะรอลูก รอลูกรอเต้าเพิ่นมาจากกรุงเทพกำลังขึ้น
ถามว่ายาว
รถมาค่ะมื้อเช้า
ยาวราคาเท่าไรกูจะบ่มีเงินจ่ายก็กูเอาหมื่นหนึ่ง
เอายัง
กันนั่นแหละ
อืมก็ยังดีโอเคซ้ำนะเว้ยโอเค
โอเคแล้ว
เออหมื่นหนึ่ง แต่พอสักก็ยังแค่เจ็ดแปดพัน
ฉันก็คิดว่าเออเงินกูก็สิได้อยู่ประมาณหมื่นหนึ่งแหละคันมันบอกที่เอา
ช่วงพ่อฉันตายนะ พอนางตายแล้ว คนในเฮือนก็ยังบ่มีหยังยังทุกข์ยังยากอยู่ ยังอดๆอยากๆอยู่
มันก็คือคือกันแหละกัน
เงินช่วยเหลือก็พู้นน้องสาวที่บวชชีแต่ผู้ใดได้มาเป็นก้อนแน่แล้วนะ
เป็นในไทยเนาะ
มาใช้จ่ายในงานเพราะว่า ทางผู้เขาซอยทางไทยซอยมา
อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญ บุญของลาวอีหลีนะที่ว่า เพิ่นก็มี เอฟ ซี เพิ่นซอยเข้ามาก็หลายแล้วแหละ บ่แต่ว่าบ่ทันได้รวมเบิ่งเนาะ ก็หลายเลยนะที่ที่เข้ามาเนี่ยที่ถ้า เห็นมาก็หลายเลย อันนี้ก็บ่เอื้อให้มากับคุณจรัญให้มาคนละห้าร้อยยังบ่ได้ไปให้พี่สาวฉันให้พี่สาวคนใหญ่เป็นคนเก็บฉันบ่เก็บเงิน
ไผเป็นคนจับเงินจ้ะ
ให้พี่สาวคนใหญ่
พุ่นแหละนี่ก็มื้ออื่นสิได้กินทานนำนะจ๊ะเพราะว่าอ้ายทั้งสวิตก็ โอนมานะคะ มาซอยในงานนะคะซื้อกระจกกระแจกงานใหญ่
วันอาทิตย์มันก็ต้องมานะคะ เดี๋ยวจะให้เขาไปทางอันต้นอันนั้นเดเตอร์ทาราเดี๋ยวนะ ทาง
ใครอยู่มันใกล้ศาลาพี่น้อง หาหาบวชหน้าไฟก็ อาจสิได้บวชตรงศาลาเนี่ยตรงขะตรงข้ามหน้าบ้านนะพี่น้อง
บวชได้นี่แหละ นี่แหละ
คันบ่ได้ไปวัดก็หม้องมันไกลเด้อไปพูดบัดเนี้ยกลับไปกลับมาเส้นทางว่า
ไปนี่แหละ ยากมันยาก
คืออิหยังนี่มะเละตุ้มเป๊ะ
อันนั้นเพิ่นก็สิออกมาอยู่นี่แล้วก็เพิ่นก็สิ ยามมัน มาฉันเพลนี้เนาะแล้วแล้วเพิ่นก็ เอาลงหั่นเด้ มันสิกลับไปกลับมามันก็พอดีกระเทินน่ะนะก็เลยให้เพิ่นพักนี่ เก่า โอ้ยบ่ได้เฮ็ดแล้วเอ้ย
เอางานแล้วบ่
มันบ่มีเวลา มีแต่เวลาไป
ไปมีเวลาจะได้ไปเนาะ
อืม พี่น้องทั้งพ่อ
อันนี้คือพี่น้องทั้งพ่อเนาะ ในบ้านพ่อพ่อ
อยู่บ้านใหม่
เอาบ้านใหม่เนาะบ้านใหม่บ้านโชค
พี่น้องทั้งพ่อนะยังทั้งบรรณาจารย์ ทางนางอาจารย์ท่านเห็น หัว ไปค่ะ เดี๋ยวเอาไปให้ เพื่อนกัน
เอาไข่เป็นอย่างนั้น
แม่เอ้ยจะได้น้ำเด้อห้าร้อย เราเบื่อห้าร้อย เออ ถึงผู้อยู่แบบอยู่ดีมีแห้ง คนที่สอง
อันนั้นคนที่สองนะพี่สาวคนที่สองพี่สาวคนโตยังพอท่านขึ้นมาเนาะ บื้นน่ะบื้นจะขึ้นมาหอดจ้ะ
เบิ่งลายมือบ่
มือแรงยังว่าสิมาเบิ่งลายมือน่ะ
เฮ้ยมึงมีอะนะยุ มึงมีอะ ล้างลายเนี่ยมัน แรกจะมาอันนั้นก่อน
ดีแต่บ้านเขาเจ้าขายของเนาะจ้ะเนาะแบบว่าขาดเรือยังก็ได้หยิบเอาในร้านนะ บ่ได้แล่นซื้อ
ว้ายมีแล้วคือบ่มาเอา
อ่าเนี่ยแม่มากินน้ำข้าวกัน
ไป เป็ดนะ
เดี๋ยวพี่ไปเฮ้ยมาละ
ต้าเป็ดจ้า
มาในมุน
ข่าวแถวแต่เอิดบวงแถว
ค่ะยังไง
ลาบะ ลาบสุกเป็ดนะคะช่วงเย็น
แรงในตะกอนมื้ออื่น
ลาบเป็ด
เออ
พรุ่งนี้เป็นหมู
อันนี้จะมาไว้ใส่ตะกะไว้ใส่อันพวกอันมื้อแรงเด้นี่เนาะ
เออ ดอกกระเจียวนี่มาจากไทยเนาะดอกกระเจียวเนาะ
ซื้อคำๆมาจังเฮ็ดอะบัวมันจังบ่
ไม่ไง
ดอกกระเจียวน้ำผึ้ง
ได้กบ คนไปเห็นพอดีบ่เคยเห็นจ้าเทื่อดอกกระเจียวไปมื้อนี้ยังคือเห็น
เรามัก
แนวเรามากกระดอก สร้างเป็นกระเบิดเท่านี้ได้เมาเอาจนเบิด
ดอกกระเจียวสายพันธุ์น้ำผึ้ง
อืมเอาวันนี้ไปบอกเรา
เต้นน่ะเขาเจ้าไม่ให้เนาะ เต้นนี่เขาเจ้าบ่ได้มีไฟให้จ้าซื้อมาใส่เองนี่แหละ
อ๋อ อันนี้น้องลอยเพิ่นน้องลอยนางเจี๊ยบนะคะ อยู่ไส
ปักซี
อยู่แถวใดปักเซ
อยู่ในกระตุกปักซีนั่นแหละ
อ๋อ
เป็นอาจารย์สอนอยู่หั่น
บ่ คือบ่บอกอะซ้ำจุกูลงแต่ละเทื่อดู
เอ้าฉันก็บ่ได้รู้จัก
เพราะสิได้แวะ ไปกินตาเป็ด
เออ
<laughs> หากินนี่ก่อนนะจึงลงไปกินพุ่น
แต่ว่าอันไปได้ไปครอบครัวอยู่อันนั้นไปมีครอบครัวอยู่ไอ้ ท่าแตง
อืม บ้านเขาเจ้าก็จะติดถนนแบบนั้นพี่น้อง อันนี้ศาลากลางหมู่บ้านจ้า
มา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  ตาเป็ดบ้านเฮาเรียกว่าตาเป็ด
ตาเป็ดตาเป็ด
บำรุง บำรุงเลือด
เธอน่ะกินได้แต่ฉันบ่กล้ากิน
แม่น
นางอำมาลานางบอกกินนะ
อ่า
แม่นอะ
นางบอกกินกระปอกกระปอมบอกกินก็บอกกินเขียดบอกกินของแบบนี้
เลือกกินได้
นางงามนางเลยเลือกกินใครกินไล่ก็ฉันได้กินเบิร์ดเนาะ ฉันบ่เลือก
เฮ้ย หน้าจังซี่มันก็ยังเลือกอยู่บ่
นางงามเลย
ตื่นดิ
เบิ่งหน้ามันบ่แม่นเฮ้ยมันอันมันอันอัน
จะคือก้อยคุยจะประจำเดือนนะชูพระสิยา
จะแม่นมึงว้าวเนาะอีนี่ก็ได้เออโม่บ่กินละกินอยู่เนาะจู
เออเว้ยมาสิจีเบิ่ง อืม
ก็นำมากระสด
มาสิกินให้เบิ่งนี่
มันบ่กินนะเฮ้ยมันบ่กินจำลานะ
อ้าวกบเขียดยังบอกกินในอึ่งยังบอกกิน
มันกินบ่ได้เป็นนะเฮ้ยยามลาน่ะนะเฮ้ย
กระปอมยังบอกกิน
<laughs> มันกินบ่ได้เป็นได้นะนั่นนะเฮ้ยมันกินบ่ได้เป็นได้
เป็นจั่งใดรสชาติ
มันบ่เลือดติ
เจ้าคำใหญ่ก็บ่
มาเอาไปเด้อมาพริกเด้อเอาไปเด้อ
ได้สดบัดนึงแล้วก็หยามปั่นก็หน่อย
ออกหู
โทรศัพท์มีเวอร์ชันมันบ่ เพราะว่า Android เดี๋ยวนี้มันคันเวอร์ชันนี่ บ่ฮอดเวอร์ชันอีหยังบ่มันสิบ่ให้ใช้ มันออกข่าวนะ
เป็นหยัง
มันสิบ่ให้ใช้เด้
แซ่บอยู่บ่เอ้ย
ประมาณวัน
ได้อยู่
ต้องเป็นเวอร์ชันขั้นต่ำกว่าเวอร์ชันสิบสามจะเป็นทุกอย่างมันสิบ่ให้ใช้
เนี่ยเหรอ อ้าวมันคือว่ามันกินบ่เป็นบ่
แอปธนาคาร
กินบ่เป็นหน่อย
ของเรานะเครื่องเก่านะใช้บ่ได้เลย
อืมบ่ให้ใช้
บ่ให้โหลดเลย
แต่เบิ่งก่อนว่าคันเวอร์ชัน
<laughs> นั่นหน่อย
แอปธนาคาร
อย่ามันเด้งออกที่การไปเฮ็ดนี่
แอปธนาคารนะ
กระเด้งกระเด้งแล้ว
แม่น
มันคันเครื่องเก่าเวอร์ชันเก่ามันบ่ให้ใช้มัน
ผู้ใดก็ว่าเหม็นดอกอันนี้เยอะ
ดอกหยัง
เหม็น
ก็บ่เดะล่ะ
มีกะปิพี่
อืมเหม็นดอกอันนี้
ดอกอีหยัง
มันออกดอกเลยแล้วดอกเศรษฐี
อืม คำลงก็นี่แห้งสิเหม็น
มันบอก
อืม
จะได้คุยในต้นคุณคุณ
ดอกอันนี้เนี่ยพอยำกำไปแห้งก็เหม็น
ดอกเศรษฐีนางออก ซอหนึ่งสาม
ตามดอก
สาม
โอ้ยากเติบเด้อผู้ใดสิปลูกเป็นดอก
แม่นบ่
อืม
ของฉันปลูกมาปีแรกก็เป็นดอกโลดของฉันนะ
แต่ปลูกมา เป็นดอกคู่ปีได้
เอามาปลูก
คนมีเงินเนาะ
ห้าจุดหนึ่ง อันนี้เวอร์ชัน
ออกยังออกสุเดือดดอกนะแต่เอามาปลูกยังออกอยู่เดี๋ยวนี้นะ
เออ
เวอร์ชันห้าจุดหนึ่ง
ได้เฮ้ย
เมื่ออารมณ์พลเป็นคนคนจะหลายนะ อ่ะพี่น้องมาถึงนี่ก็สิอำลาพาจากมันจะค่ะบรรยากาศก็ประมาณนี้แล้วจ้ะค่ะก็อื่นขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณเอื้อยอ้ายเบิดสุขุสุคนนะเจ้าค่ะ
ก็สิได้ ทางนี้ก็สิได้เมื่อคือกันค่ะ วันอาทิตย์จังพ้อกันสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี